สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่สองนะครับท่านผู้ชมครับผมถามคุณบุตรบ้างว่าเราได้งานประจำทำแล้วมาเป็นคนทำงานในในโรงงานที่ที่เรารู้สึกว่ามีสวัสดิการที่ดีนะครับในแง่ของชีวิตส่วนตัวนะครับเราทำงานไปสักพักหนึ่งผมก็ทราบว่าก็เริ่มมีครอบครัวแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็มีมีบุตรด้วยกัน
หนึ่งคนค่ะลูกชาย
หนึ่งคนนะครับลูกชายหนึ่งคนซึ่งซึ่งตอนนั้นเราก็ทำงานประจำที่ที่ไทยแอโร่
ค่ะ
นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้กับคุณสามีก็เป็นเป็นเพื่อนกันเปลี่ยนสถานภาพเป็นเพื่อนกันไปแล้วก็เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของของลูกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ของลูกค่ะ
ผมมาถามถึงบรรยากาศการทำงานที่ที่โรงงานกันบ้าง
ค่ะ
แน่นอนที่สุดว่าเราทำงานแรกๆตื่นเต้นแต่พอทำไปสักพักหนึ่งเห็นว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งรู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตเรามันทำทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมอยู่ทุกวันมันเริ่มเกิดอาการรู้สึกชีวิตมันมันไม่ไปไหนคือทำไมถึงเกิดความคิดแบบนี้อะ
ก็คือว่าเช้ามาต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็ไป
อืม
ตอกบัตรตอนนั้นเป็นตอกบัตรอยู่นะคะ
ครับ
ตอกบัตรต้องให้ทันถ้าไม่ทันเราก็จะไม่ได้เบี้ยขยัน
ครับ
ค่ะก็จะเป็นขาดงานเขาจะตัดเป็นขาดงานไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ต้องพอเช้าพอเย็นมาทำงานเสร็จเลิกงานถ้ามีโอทีก็ทำโอทีต่อคือว่าชีวิตจะเป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะคะ
ครับ ครับเราก็เลยรู้สึกจริงๆไม่ใช่ไม่ชอบหรอกแต่แค่รู้สึกว่าชีวิตมันเหมือนเดิมมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยอะไรเป็นเป็นจุดที่มาปรับความคิดบอกว่าไม่ได้เราก็ต้องทำงานแบบนี้แหละเราต้องตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเพราะอะไรเราถึงถึงเลิกเบื่อมันอะเลิกจำเลิกมีความรู้สึกแบบนี้
ก็คือว่าเห็นรุ่นพี่ที่เขาทำอยู่ก่อนแล้วที่ทำอยู่นานแล้วนะคะเขามีโอกาสได้ไปที่ประเทศญี่ปุ่นเพราะบริษัทงานประจำเนี่ยเขาถ้าใครทำงานดีไม่ขาดไม่ลาทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็จะส่งไปที่ฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะก็อยากไปเหมือนรุ่นพี่มั่ง
อา
แล้วไปแล้วเขาได้เงินกลับมาเป็นก้อนได้เงินมาเพื่อก็สร้างฐานะให้ตัวเองมีมีรถมีบ้านมีอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับก็เลยเปลี่ยนความรู้สึกเป็นขยันขึ้นมาเลยลุยเต็มที่แล้วเป็นยังไงเขาเขาเขาส่งไปที่ญี่ปุ่นไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ลุยเต็มที่ ส่งค่ะคือทำงานได้ได้ประมาณสิบปีไม่ขาดไม่ลาเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกิจกรรมของบริษัท
ครับ
นะคะคือให้ความร่วมมือเต็มที่เลยค่ะตั้งใจทำงานด้วยเขาเล็งเห็นหัวหน้าหัวหน้างานเล็งเห็นก็ส่งรายชื่อไปก็มีโอกาสได้คัดเลือกได้ไปญี่ปุ่นเป็นตัวแทนยี่สิบคนค่ะ
ครับ อืมนั่นก็ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์เลยนะผลตอบแทนแห่งความขยันมุ่งมั่นนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราไปใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นนานแค่ไหนและช่วงนั้น
หกเดือนค่ะ
หกเดือนได้ประสบการณ์อะไรบ้าง
หกเดือนช่วงแรกได้ประสบการณ์หนึ่งตื่นเต้นได้ขึ้นเครื่องบิน
อืม
นะคะได้ขึ้นเครื่องบินแล้วก็ไปถึงประเทศเขาคือไม่เคยเห็นอะไรที่ว่า
ครับ
สวยแล้วก็มีระเบียบ
ครับ
แล้วก็สะอาดสะอ้านอย่างเงี้ยค่ะเป็นประสบการณ์แล้วก็ได้ทำงานได้ได้รู้วิถีชีวิตของที่ต่างประเทศนะคะ
มีความ มี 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 มีวินัยมากขึ้น
มีวินัย
เพราะคนที่ญี่ปุ่นเขามีวินัยมากนะ
ค่ะ ใช่ค่ะการทิ้งขยะการแยกขยะการคือว่าเขาเคารพเคารพทุกอย่างก็คือว่านึกในใจว่าถ้ากลับไปประเทศไทยเราจะนำเอาข้อดีของตรงนี้ไปปรับปรุงที่บ้านแล้วก็ที่โรงงานของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 อีกส่วนหนึ่งก็คือพอกลับมา หก เดือนมาถึงเมืองไทย จังหวะนี้ก็กลายเป็นว่าเราก็ได้เงินกลับมาด้วย
ใช่ค่ะ
นะ แล้วก็เป็นเหตุประจวบเหมาะที่ทำให้มีโอกาสรู้จักกับกิฟฟารีนด้วย
ใช่ค่ะ
นะ หลังจากกลับมาจากญี่ปุ่นเนี่ยดูเหมือนชีวิตมีอะไรเข้ามามากมายเหลือเกิน เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับมารู้จักกับกิฟฟารีนได้ยังไง
ใช่ค่ะ ก็พอดีรุ่นรุ่นเพื่อนรุ่นเดียวกันที่กลับมาจากประเทศญี่ปุ่นยี่สิบคนนะคะ
ครับ
ได้มีโอกาสทำงานในไลน์เดียวกันแล้วก็ได้ยืนทำงานคู่กับแม่ทีมที่เขาแนะนำนะคะเพื่อนเขาคุยกันคุยกันเรื่องกิฟฟารีนแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่แต่เปยมามาวันหนึ่งเปยกับเพื่อนว่าบอกเพื่อนว่าเอ้ยเพื่อนเนี่ยซื้อรถเพื่อนเพื่อนได้เงินมาซื้อรถป้ายแดงมาแล้วนะแต่เพื่อนจะไปทำประกัน
อืม ครับ ครับ
อุบัติเหตุคุ้มครองเพราะว่าทำได้ขับรถแล้วมันอันตรายอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม ครับ
พอเพื่อนได้ยินเพื่อนก็บอกว่าเพื่อนจะไปเสียเบี้ยประกันเยอะๆทำไมเพื่อนลองมาสมัครกิฟฟารีนซื้อของใช้ซื้อของใช้ของกินของใช้สบู่ยาสีฟันก็มีประกันอุบัติเหตุคุ้มครองแถมให้แล้ว
ครับ
ค่ะก็เลยจริงเหรอถามเพื่อนอย่างนี้นะคะ
ครับ
ค่ะพออีกวันหนึ่งเพื่อนก็ชวนไปสมัครค่ะชวนไปสมัครกิฟฟารีนตอนนั้นก็ยังยังไม่รู้จักกิฟฟารีนหรอกค่ะ
อืม ครับ
แต่เพื่อนแนะนำให้ใช้ยาสีฟันอะไรก่อนตามไอ้กำลังที่เราซื้อได้ค่ะ
อืม
ซื้อพอซื้อครบพันห้าแล้วก็ขึ้นตำแหน่งที่หนึ่งเพื่อนบอกพอพอหลังจากนั้นไปก็เดือนสามร้อยตอนนั้นเมื่อ
สมัยก่อน
สมัยก่อนสามร้อยบาทค่ะถึงจะได้ประกันคุ้มครองฟรีๆมาแสนสอง
ครับ ครับ อุบัติเป็นประกันคุ้มครองอุบัติภัย
อุบัติภัยค่ะ
ก็คือถ้าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุก็จะได้เงินก้อนนี้เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าชีวิตบนท้องถนนเนี่ย
ใช่ค่ะ อันตราย
อันตรายเราก็อยากจะมีหลักประกันอะไรสักนิดนึงนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรา
ใช่ค่ะ ค่ะไว้ให้ลูกค่ะ
เราเองได้เปรียบตรงที่ว่าซื้อของใช้
ใช่ค่ะซื้อของใช้
เออ ก็ได้แถมว่างั้นเถอะความสวัสดิการตรงนี้จาก
ค่ะ
จากกิฟฟารีนไป คิดแค่นั้น
คิดแค่นั้นจริงๆค่ะ
อารมณ์อยากทำธุรกิจยังไม่เกิด
ยังไม่เกิดค่ะ
แล้วก็ซื้อใช้ไปทุกเดือนทุกเดือน
ใช่ค่ะ
นะครับ และจุดเปลี่ยนที่ทำให้อยู่ดีๆมาอยากทำกิฟฟารีน
จุดเปลี่ยนก็คือพอดีเพื่อนเขาแม่ทีมที่เขาชวนอยู่เขาเอาสลิปเงินเดือนที่เขาสลิปค่าคอมมิชชั่นที่เขาได้มา
ครับ
ได้มามาให้ดูประมาณประมาณพันกว่าบาทนะคะว่าเอ้าเพื่อนมาได้มายังไงก็นี่แหละเพื่อนทำกิฟฟารีนนี่แหละ
อืม
ทำยังไงล่ะเราอะเข้าไปเรียนขัดหน้านวดหน้า
ครับ
เพื่อนชวนว่าไปเรียนขัดหน้านวดหน้าไหมพอซื้อของแล้วซื้อชุดขัดหน้านวดหน้าก็ได้เงินคืนเนี่ยประมาณนี้
ครับ
ค่ะก็เลยพากันเข้าไปเรียนขัดหน้านวดหน้าที่ศูนย์บางพลีค่ะ
อ่า
แล้วก็ตรงนั้นตรงนั้นก็มีปัญหาเรื่องผิวหน้าด้วย
ครับ
ค่ะจะมีฝ้าเกิดขึ้นที่ตรงตรงแก้มค่ะแล้วก็คือ เขาเข้าไปเรียนขัดหน้านวดหน้าแล้วชอบชอบแล้วก็ทำให้ผิวหน้าเราดีขึ้น
ครับ
แล้วก็มีสอนขัดสปาตัวด้วยค่ะตรงนั้นก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ว่าทำให้เราเกิดธุรกิจขึ้นมา
อืม ครับ
ชวนเพื่อนอีกคนนึงที่ทำงานด้วยกันพอวันเสาร์ก็ไปเรียนด้วยกันแล้วก็เริ่มแนะนำเพื่อนได้ได้สมาชิกคนแรกเขาก็สมัครแล้วก็ซื้อของไปเรียนชุดนวดหน้ากับอาจารย์ที่ศูนย์บางพลีค่ะ
ครับ ครับ เราก็เลยรู้สึกว่านี่เรามีธุรกิจเพิ่มเติมเข้ามา ตอนแรกเนี่ยผมถามนิดนึง คนส่วนใหญ่จะกังวลใจว่าทำงานประจำก็ยุ่งมากอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะให้มาทำธุรกิจเครือข่าย บางคนกลัวนะ คุณบุตรไม่รู้สึกกังวลใจบ้างเหรอว่า โอ้งานประจำมันก็ยุ่งจะเอาเวลาที่ไหนไปทำ ตอนนั้นไม่มีความรู้สึกแบบนี้บ้างเหรอ
ตอนนั้นยังไม่มีความรู้สึกกังวลใจคือมีความรู้สึกอยากขัดหน้านวดหน้าเป็นแล้วก็จะได้ไปแนะนำเพื่อนๆได้
อ่า มองไม่เห็นอุปสรรคหรอกตอนนั้น
เนี่ย ตอนนั้นยังมองไม่เห็นบริษัท
มีแต่ความต้องการอยากที่จะทำ
ค่ะ
ที่สำคัญคือพอไปลองทำเข้าจริงๆแล้วเนี่ย มันสามารถทำคู่กับงานประจำได้ไหมฮะ
ถ้าตอนที่ลองเข้าเข้าไปจริงๆแล้วสามารถทำคู่กับงานประจำได้สบายมากเลยค่ะเพราะว่าเลิกงานเราใช้เวลาหลังเลิกงาน
ครับ ครับ
ช่วงที่อยู่ในการทำงานของงานประจำเราก็ทำให้ดีที่สุด
ครับ
ถ้าจะพูดเรื่องของกิฟฟารีนก็จะเอาเป็นช่วงเวลาเบรก
อืม
ค่ะช่วงเวลาเบรกที่คุยกับเพื่อนค่ะ
ครับ
แล้วก็พอเลิกงานแล้วก็เข้ามาศูนย์บางพลีเลยเพราะว่าศูนย์บางพลีอยู่ใกล้ๆกับ
ที่ทำงาน
ไอ้ที่ทำงานค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเราก็บริหารเวลาเอา
จะสะดวกหน่อย ใช่ใช่ค่ะบริหารเวลา
เอาละท่านผู้ชมตอนนี้คุณบุตรเองหลังจากที่คิดแค่ว่าซื้อของใช้แถมประกันอุบัติภัย
ค่ะ
เปลี่ยนสถานะของตัวเองกลับมาสนใจทำธุรกิจแล้ว แต่ผมเชื่อว่าคนเราก็จะเริ่มจากเป้าหมายเล็กๆไปสู่เป้าหมายใหญ่ๆเสมอ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในช่วงต่อไปนะครับว่าความฝันแล้วก็เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในธุรกิจของกิฟฟารีนนั้นคุณบุตรเขาคาดหวังอะไรบ้าง และเธอมีวิธีการทำงานอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
คุณสมบัติของคนที่จะทำกิฟฟารีนตรงนี้ให้สำเร็จนะคะ
ครับ
หนึ่งต้องต้องมองการไกลนะคะแล้วก็มีใจนักสู้
อืม ครับ
แล้วก็มีความอดทน
ครับ
ความอดทนแล้วก็สม่ำเสมอสำคัญมากเลยค่ะ